รถ 7 ที่นั่งที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ดาวเพียง 29,999 บาทเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซาร่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ซาร่าเตรียมรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ คันนี้เลย XPANDER Cross นะคะ รถ 7 ที่นั่งที่ขายดีที่สุดในตอนนี้
Wow.
ราคาตัวรถอยู่ที่ 946,000 นะคะสำหรับสีปกติ ส่วนสีขาวเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เป็น 956,000 วันนี้ซาร่ามีโปรดีๆมาฝากคุณลูกค้านะคะ เห็นสวยๆแบบนี้ดาวเพียง 29,999 บาทเองนะคะ ได้ชุดแต่งตามนี้เลย เดี๋ยวซาร่าจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ของแถมชิ้นแรกนะคะ ที่ซาร่าแถมให้ลูกค้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวอักษร XPANDER Cross นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ไม่ว่าจะเป็นดำบรอนซ์เงิน หรือไม่ก็แดงนะคะ ตามแต่คุณลูกค้าชอบเลย ชิ้นที่ 2 เป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตหน้ามีไฟ daylight มาด้วย คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ซาร่าส่งแบบให้ลูกค้าลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างด้านนี้ จะมีคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้มาจากโรงงานเลย ติดมาจาก FMTH นะคะมิซูมอเตอร์ มาพร้อมกับตัวรถเลยทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ตามด้วยสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ออกแบบทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เหมาะกับการใช้งานนะคะ ตามมาด้วยเบ้ามือเปิดตัวนี้นะคะกันรอยป้องกันรอยจากมือเวลาที่เราเปิดนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้มาจากโรงงานเลย มีหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะ เหมาะแก่การเดินทางนะคะคุณลูกค้าสามารถใช้และขับขี่ได้นะคะ ดูได้ตลอดการเดินทางได้เลยค่ะ ด้านบนเราจะมีราวหลังคาตัวนี้นะคะ มากับตัวรถเลย สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าเป็นของแท้มาจากโรงงานค่ะ ตามมาด้วยด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเป็นสเกิร์ตท้ายรถนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกท่อเหลี่ยมและท่อคู่นะคะ เป็นท่อกลม ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราแถมกันสาดให้นะคะ ทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกันสาด เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า รถสวยๆกับโปรดีๆ ดาวเพียง 29,900 บาทเท่านั้น ได้ทั้งชุดแต่งแล้วก็อุปกรณ์ครบครันเลยภายในตัวรถนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจโทรมาหาซาร่าได้นะคะ 099-283-3888 ซาร่ายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าซื้อได้ทุกอาชีพ แล้วก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวซาร่าไปดูรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ จะพร้อมจะส่งมอบแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ